สำหรับคนที่มีปัญหาเครื่องปริ้นปริ้นไม่ได้นะครับผมอ่ะอย่างแรกเลย เราต้องเอาสายเครื่องปริ้นเนี่ยมาเสียบคอมหรือว่าเสียบโน้ตบุ๊กของเราก่อนนะครับผมอ่า เครื่องปริ้นปริ้นไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า Error หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เราจะมาลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ เข้าไปที่ช่องค้นหานะครับผม แล้วก็คลิกไปที่ Printer and Scanner หรือว่าพิมพ์ก็ได้ ให้คลิกไปที่ชื่อเครื่องปริ้นของเรานะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็ให้คลิกไปที่ Run the Troubleshoot นะครับผม คลิกเข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่ง รอสักพักนะฮะ อ่ากด apply this fix ได้เลยครับผม แล้วก็แค่นี้เองครับผม เครื่องหลังจากรอแล้วเนี่ย เครื่องปริ้นของคุณก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แค่นี้จริงๆครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้มันช่วยได้ยังไง แต่ว่ามันช่วยได้นะครับผม แต่ถ้าใครมีคำถามอื่นๆเนี่ย มีคำถามอื่นๆผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับผม เพราะว่าเวลาผมมีปัญหาเครื่องปริ้นปริ้นไม่ได้เนี่ย ผมก็จะใช้วิธีนี้ตลอดนะครับผม อ่ะเรามาดูด้วยกันครับ มันจะโหลดนานหน่อยนะครับผม อ่า เนี่ย มันก็จะขึ้นว่า เฮ้ย มัน มันซ่อมให้เราแล้วนะ อะไรทำนองนี้ แค่นี้เองครับผม จบแล้ว